三刀流奥義。一大三千大千世界。
ยับเยิน ไอซาตามโลกธาตุ ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมพบกับ Channel Artornative กับเกม onepiece bountyrush อีกครั้งนะครับผมสวัสดีทุกท่านกันด้วยจริงๆเลยนะครับผมช่วงนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าสถานการณ์เกม One Piece ค่อนข้างตึงเครียดนิดนึงนะครับผมในวันที่พี่อัดนะครับผมแน่นอนครับมีเรื่องของ เอ่อเกี่ยวกับดราม่าเรื่องโปรนะครับผมนะเออมากมายเลยนะครับสามารถไปดูคลิปใน Channel พี่ได้เลยนะครับผมนะเออนะครับผมซึ่งโอเคในคลิปนี้เราจะมาพักเรื่องเกี่ยวกับโปรสักนิดหนึ่งนะครับผม เราจะมาพูดถึง เรื่องราวพิเศษมากๆนะครับก็คือห้าลำดับตัวละครนะครับผมที่ พี่นะครับผมอยากให้มีการบัฟให้เก่งขึ้นนั่นเอง เออนี่เป็นไงคลิปนี้สั้นๆง่ายๆสบายๆผมต้องมีการปรับเปลี่ยนตามยุคตามสมัยนะครับผมนะเดี๋ยวพี่พาไปดูตัวละครกันนะครับผมนะ ก็เราต้องมีการปรับเปลี่ยนตามยุคตามสมัยนะครับเนื่องจากว่าตัวละครเก่าๆอย่างผมยกตัวอย่างอย่างซันจิโฮเค้กนะครับผม ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาเก่งมากนะแต่แบบว่า ในยุคนี้ถ้าเอาไปเล่นนะครับก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับผมนะครับผมก็เป็น skill ที่ค่อนข้างตกยุคนะครับผมดังนั้นเดี๋ยวนี้พี่พามาดูสำหรับห้าตัวละครนะครับสำหรับพี่นะครับถ้าสามารถ buff ได้นะครับก็น่าจะโหดมากๆเลยทีเดียวโอเคไหมครับน้องๆครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมไปสู่ตัวละครแรกกันเลยนะครับในส่วนของอันดับห้า ห้า ห้า เอาละครับมาสู่อันดับห้านะครับผมนั่นตัวละครแรกของพี่นะครับผมนั่นก็คือคุซันอาโอคิจิอาโอคิยินั่นเองนะครับผมตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างป่วนนะครับแล้วค่อนข้างเก่งนะในยุคที่เขาเอ่อเข้ามานะครับผมตัวละครนี้ค่อนข้างสร้างความปั่นป่วนได้เยอะมากๆนะแล้วก็โหดมากๆเลยเช่นกันนะครับเพราะอะไรนะครับผมเขามี skill ไอ เอส นั่นเองนะครับแล้วก็เอ่อมีส่วนของไอ้ท่าอินซีนะครับผมเรียกไม่ถูกนะ นะเออนะครับผมแล้วก็ เรื่องราวของเขาต้องบอกเลยนะครับผมเขามีเหมือนกับมีการตายด้วยครั้งหนึ่งนะครับเมื่อพลังชีวิตมากกว่าห้าสิบนะครับผมแต่ทีนี้ครับสำหรับอาโอคิในในความรู้สึกพี่นะครับผมตอนนี้ meta นี้ถือว่าเล่นยากมากนะครับเพราะว่า skill ของเขาก็อาจจะช้าไปนะครับผมแล้วก็เออซึ่งแน่นอนครับเขาเป็นระดับ เขาเรียกว่าเป็นอดีตพลเรือเอกนะครับผมของกองทัพเรือทำไมอาคาอินุเป็น อี เอ็กซ์ ได้แต่อาโอคิยิไม่สามารถที่จะต่อกรกับเขาได้เลยนะครับผมดังนั้นพี่เรามองว่าตัวละครนี้ควรจะเพิ่มเรื่องของ skill ที่มันอาจจะใช้ง่ายกว่านี้นะครับผมคือจริงๆ skill เขาก็ใช้ง่ายนะแต่ว่าพี่มองว่า skill เขาช้านะครับผมแล้วก็ตอน skill ที่เขาใช้มันก็เหมือนกับเราสามารถหลบได้ไม่ได้ยากเลยนะครับผมนะแล้วก็ความแรงก็ พี่ว่ามันก็แรงนะแต่ว่ามันไม่ได้สุดขนาดนั้นนะผมนะเออนะผมซึ่งตัวละครเนี้ยพี่ก็อยากให้มีการ buff ให้เขามีความถึกมากขึ้นนะแล้วก็มี passive อาจจะแบบว่าคล้ายกับซาคาซุกิด้วยนะครับผมนะก็คืออาจจะเป็นอมตะได้เหมือนกันนะในช่วงจะเป็นเป็นน้ำแข็งอะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่มเพิ่มโอกาสที่ตีถูกตีแล้วมีโอกาสติดน้ำแข็งสูงมากอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ควรจะมี passive แบบนี้เข้ามาคล้ายๆกับเอ่ออาไคนุนั่นเองนะครับผมนะโอเคครับไปนี่คืออันดับห้าของเรานะครับผมไปสู่อันดับสี่กันเลย และนี่คืออันดับสี่ของเรานะครับผมนั่นก็คือไคโดหรือกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรนั่นเองนะครับผมเป็นกัปตันเรือนะครับของ เอ่อกลุ่มโจรสลัดอสูรนั่นเองนะครับผมร้อยอสูรนะเออเดี๋ยวเรียกผิดเรียกผิดเดี๋ยวคนด่านะครับผมก็แน่นอนครับเป็นระดับสี่จักรพรรดิเลยนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเอ่อในร่างของเขานี้นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดู tag กันนะครับผม tag ของเขายังไม่มีคำว่าสี่จักรพรรดินะครับผมหมายความว่าร่างนี้ของเขายังไม่เป็นสี่จักรพรรดิเลยอ่ะ เออก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเออเนี่ยดูดิยังไม่เป็นสี่จักรพรรดิเลยน้องนึกออกป่ะซึ่งโอเคอาจจะเป็นคล้ายๆกับหนวดดำนะครับเป็นยุคของหนวดที่หนวดดำเองนะครับที่เป็น อี เอ็กซ์ เหมือนกันก็คือยังไม่เป็นสี่จักรพรรดิเป็นแค่เจ็ดเทพโจรสลัดนะครับผมซึ่งแน่นอนเขาต้องรอร่างใหม่นะของ อี เอ็กซ์ ร่างใหม่ซึ่งแน่นอนครับมีโอกาสที่เป็นไคโดมากกว่ามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะอืมนะครับผมสำหรับร่างนี้นะครับผมมันมีข้อดีและข้อเสียนะครับผมข้อดีของเขาก็คือนี่นะครับผมเมาแล้วโมโหนะครับผมสามารถนะเพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกันนะครับผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะซึ่งแบบแม่งก็คือเพิ่มความถึกได้นะครับผมแล้วก็เอ่อ สามารถที่จะ สามารถที่จะเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ข้อเสียของเขาคือดอนไม่ได้นะครับผมอันนี้ทีนี้เนี่ยเรามามองในมุมของความโหดของเขานะครับถ้าสมมุติว่าเขานะครับผมสามารถดอนได้ตอนดื่มเหล้านะครับหมายความว่าตัวละครนี้นะครับโหดมากนะและอย่าลืมว่าคุณสมบัติของเขามีการตายนะครับผมหนึ่งครั้งนะอืมมีการตายหนึ่งครั้งนะครับผมย่น cooldown skill สองเร็วขึ้น นะเมื่อครองสมบัติได้น้อยกว่าศัตรูด้วยหมายความว่าในส่วนของอันนี้นะครับจะคล้ายๆกับอาคาอินุนะครับผมถ้าพี่สามารถใส่เหรียญลด cooldown skill สองได้น้องๆว่าโหดไหม เออสามารถลด cooldown skill สองนะครับผมเนื่องจากว่า skill สองนั้นมีเออระยะเขาเรียกว่าการ cooldown หกสิบเจ็ดวินาทีค่อนข้างนานนะโอ้โหนานมาก <laughs> นานมากแต่จะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเหลือแค่สามสิบวินะครับผมถ้าธงน้อยและถ้าพี่ใส่เหรียญลด cooldown แบบอาคาอินุเข้าไปอีกนะครับผมที่พี่ใส่เป็นเซตของ เอ่อเหรียญเหรียญของอาราบัสตานะหรือเรียกว่าล็อกเวิร์กนะครับผม การลด cooldown ก็จะโหดมากๆแล้วพี่ก็จะกินเหล้าได้บ่อยๆอย่าลืมว่ากินเหล้าสามารถโดนขัด skill ได้นะครับผมดังนั้นการกินเหล้าของเขาต้องกินในที่ที่ไม่โดนโจมตีด้วยนะเออนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าโรเจอร์ก็โรเจอร์นะครับถ้าโดนตัวนี้พี่เคยเล่นเลเวลร้อยแล้วก็ใช้ท่าเอ่ออัศนีบาทนะครับผมนะเขาเรียกว่าท่ากระบองสายฟ้าเนี่ยโรเจอร์แตกเลยนะครับผมดังนั้น ค่อนข้างแรงนะแต่ต้องกินเหล้าก่อนนี่เองนะครับผมดังนั้นตัวละครนี้ควรจะเพิ่มเรื่องของการ dodge เข้าไปแค่นั้นเอง นะ dodge เข้าไปแล้วก็ตอนกินเหล้าไม่เสียการทรงตัวด้วยยิ่งดีนะครับผมก็คือแบบโดนโจมตีแล้วไม่ล้มอะไรประมาณนี้เออนะโอเคนะครับสำหรับตัวละครนี้ผมเชื่อว่าถูกใจหลายคนนะและนี่เป็นตัวละครลำดับสี่ของเราในวันนี้ครับ เอาละครับมาเข้าสู่ตัวละครลำดับสามนะครับนั่นก็คือชาร์ลอตคาตาคุรินะครับหรือ กลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมสามขุนพลสวีทนะครับหรือสามแม่ทัพขนมหวานประมาณนั้นนะครับผมนะ ซึ่งตัวละครนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ damage จัดมากนะครับแต่นี่ไม่ผมยังไม่เลเวลร้อยนะเออก็อาจจะไม่ได้เห็น damage ของเขานะครับผมแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าพลังโจมตีของเขาคือโหดมากเลยนะเออพลังโจมตีแรงมากนะครับผมและนี่มีผลซัดปิวด้วยนะก็คือโมจิจอมพลัง skill เนี้ยผมผมเคยโดนผมเล่นโรเจอร์แล้วผมเคยโดนนะครับผมคาตาคุริเนี่ยต่อย skill เดียวแตกมันเป็นไปได้ขนาดนั้นเลยมันโหดจริงๆนะ นะครับผมแล้วก็โมจิหาฝนนะครับท่านี้ก็จะลดความเร็วศัตรูได้เฮ้ยท่านี้ก็แรงถ้าโดนจริงๆคือแรงมากนะครับผมนะแล้วก็มีในส่วนของเอ่อเพิ่มความเพิ่มความเสียหายนะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีศัตรูในเขตทีมสมบัติเฮ้ยคือแม่งโหดมากนะครับผมย่น cooldown หลบหลีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและ cooldown โอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับผมสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับผมเอ่อเมื่อ สร้างความเสียหายถ้าเสียเปรียบเพิ่มขึ้นอีกหมายความว่าไงนะครับผมหมายหมายหมายไอ้ถ้าได้เปรียบเพิ่มขึ้นหมายความว่าถ้าเขาตีสีเขียวมันจะแรงมากๆเลยนะครับผมเขามี passive คือโหดมากแต่ข้อเสียของเขาคือ skill ของเขาช้ามากครับผม คือนี่คือข้อเสียหลักๆของเขาเลยนะ skill ของเขาคือช้ามากแล้วก็การตีธรรมดาของเขาค่อนข้าง ที่จะ ไม่ค่อยดีนะครับผมนะเออสำหรับพี่ไม่ค่อยดีเลยนะครับผม นี่นะฮะแล้วก็พลังโจมตีจะเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบวิไม่แสดงผลซ้ำเมื่อใช้ skill หนึ่งหมายความว่า พลังโจมตีเรานะครับจะบวกเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถ้าเราตีท่าเสียเปรียบด้วยนะครับหมายความว่ายังไงแล้วรวมเหรียญไปด้วยคือบวกถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้อง buff skill เหมือนไคโด ดังนั้นความแรงของเขาพี่ไม่กังขานะครับผมแต่สิ่งที่กังขาคือความบางของเขาความอ่อนแอของเขานะครับผมซึ่งตัวละครนี้บอกเลยว่าบางจ้อยเลยนะครับผมแล้วก็ คือแม่งแบบผิดกับคาตาคุริสายโล่เลยอ่ะอันนี้คือบางมากนะแล้วก็ skill ของเขาช้ามากๆถ้าเพิ่มในเรื่องของกันตายให้เขาด้วยนะครับผมอาจจะไม่ต้องเพิ่มความหนามากกว่านี้ก็ได้นะอาจจะมีกันตายสักนิดนึงนะครับเพื่อเพิ่มโอกาสที่เราจะลุกขึ้นมาแล้วก็ใส่ skill ศัตรูได้นะครับ และนะครับแล้วก็ในส่วนของความเร็วของ skill ของเขานะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ก็ติดอันดับสามของเราในชาร์ตไปเลยนะจ๊ะไปสู่อันดับสองกันเลย เอาละครับมาสู่ตัวละครอันดับสองของเรานะครับผมนี่นะครับผมเป็นตัวละครที่ไอดีนี้พี่ไม่มีนะครับผมเป็นตัวละครระดับสี่จักรพรรดิแชงคูสนั่นเองนะครับถามว่าแชงคูส เป็นยังไงบ้างนะครับผมในยุคนี้แชงคูสค่อนข้างที่จะเล่นยาก มากขึ้นนะครับแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้เพราะว่าก็ยังเป็นตัวที่โหดนะพี่บอกก่อนว่า passive ของเขาเนี่ยมันโหดมากๆนะครับผมแต่ทีเนี้ย ถ้าเขาเจอ อี เอ็กซ์ ด้วยกันเนี่ยผมว่าเขาอาจจะเป็นรองนะ เออนะครับผมก็อาจจะสู้ อี เอ็กซ์ ไม่ได้แต่ถ้าเกิดเขาเจอเป็นพวกแบบเออ Legend พี่ว่าตัวละครนี้รับมือได้อย่างดีมากนะครับผมนะแต่ว่าข้อเสียของเขาตอนนี้นะครับเนื่องจากว่าคนจับทางง่ายนะครับดังนั้นท่าสะบัดกริฟฟอนของเขานั้นก็เลยก็เลยเป็นท่าที่สามารถที่จะหลบง่ายมากๆนะครับผมต้องใช้ทีเผลออะไรประมาณนี้นะต้องใช้ทีเผลอแต่ทีเนี้ยถ้าเคาน์เตอร์เขายังโหดอยู่นะครับ โอเคถ้าเคาน์เตอร์พี่ไม่กังขานะครับผมแต่ในส่วนของท่าสะบัดกริฟฟอนเนี่ยพี่อยากให้มีการมีการทำให้มันใช้ง่ายมากขึ้นอย่างน้อยที่สุดลด ลดเวลา cooldown หน่อยก็ได้นะครับผมนะเพราะมันเป็น skill สองนะครับลดลดเวลา cooldown skill สองแล้วก็สามารถที่จะใช้อย่างรวดเร็วประมาณนี้นะครับประมาณโรเจอร์ได้ยิ่งดีอย่างโรเจอร์เนี่ยก็คือคามุสลีเร็วมากแต่แชงเนี่ยท่านี้มันแบบมันช้า ซึ่งซึ่งในยุคนี้นะครับผม skill ของตัวละครมันถูกพัฒนาไปให้ใช้ได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับดังนั้นการหลบการหลบแบบหลบเขาเรียกว่าหลบแบบ perfect ก็จะยากขึ้นนะครับผมดังนั้นแชงเนี่ยควรที่จะมาในส่วนของ buff ในเรื่องของ stack นะครับผมของเขานะครับผมเรื่องของความถึกด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องของ skill ที่อาจจะต้องเร็วขึ้นนั่นเองนะเพื่อให้ เท่าเพื่อให้ทันกับยุคสมัยของโรเจอร์และโอเด้งด้วยนะครับผมเพราะเขาแพ้โรเจอร์โอเด้งหนักมากๆเลยนะแต่เขาชนะอาคาได้นะครับผมเพราะสีเขาชนะและเขาตีอาคาดอกละสองพันนะพี่บอกก่อนนะเออนะครับผมแล้วก็ อีกอีก passive หนึ่งพี่คิดว่าน่าจะเอามันออกไปนะครับผมก็คือ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อ เค โอ ศัตรูนะครับผมเพิ่มขึ้นถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้คุณสมบัติเนี้ยควรจะเปลี่ยนเป็นเหมือนโรเจอร์นะครับผมก็คือกด skill สองหรือ skill หนึ่งก็ได้ถ้าเคาน์เตอร์โดน buff เอ ที เค อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ยคือแบบเอาที่มันง่ายกว่านี้ได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าแชงตอนนี้พอเป็นแบบนี้นะครับต้องฆ่าอย่างเดียวแล้วแชงตอนนี้ฆ่ายากมากนะถ้าเรากลับมาเล่นแชงล่างนี้บอกเลยว่า แม่งเอ้ยเหนื่อยนิดนึงนะครับผมหวังว่าจะ buff หรือจะมีตัวละครแชงตัวใหม่เข้ามาประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแชงคูดอะ โอเคนะครับสำหรับตัวละครลำดับที่หนึ่งนะครับผมผมเชื่อเลยว่าทุกคนจะต้องให้ตัวละครนี้นะครับผม พร้อมกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปพบกับอันดับหนึ่งที่เราทุกคนไม่ใช่เฉพาะผมนะครับผมเราทุกคนอยากให้มันเก่งกว่านี้นะครับผมนั่นก็คือตัวละครอะไรไปชมกันเลย นั่นก็คือคู่ปรับคนสำคัญของโรเจอร์ เอ็ดเวิร์ด นิวเกต หรือหนวดขาวร่างหนุ่มหนุ่มหนุ่ม <laughs> ตัวละครนี้เข้ามาบอกเลยว่าทุกคนตื่นเต้นกับมันในวันที่เขาเปิดตัวนะครับผม แต่พอได้เล่นจริงๆแล้ว เออ นี่ไง นี่ไงดูมันเดิน ดูมันเดิน น้องๆครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวละครนี้ดูดิงะ แม่งง้างอย่างช้า <laughs> เห็นทุกคนเห็นข้อเสียไหมอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ดูดิ แวบดูมัน แม่งง้างอย่างช้าน้อง ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวละครนี้ในในการ์ตูนวันพีซนะ แม่งเป็นอันดับต้นๆนะ เพราะมันคือมันคือระดับเดียวกับสี่จักรพรรดิเลยนะครับผมนะยิ่งร่างหนุ่มร่างนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเก่งกว่าตัวละครในสงครามมารินฟอร์ดอีกนะ ก็คือร่างแก่นะครับผมนี่เป็นร่างหนุ่มที่ผมว่าร่างกายของเขานะครับ น่าจะโหดที่สุดแล้วนะครับ ในวัยนี้นะ ในวัยของเขานะครับผมนะเนื่องจากว่าเขามีผลปีศาจกุระกุระนะครับผมใช่ไหมเออเป็นผลที่แบบว่าเป็นผลแผ่นดินนะครับผมที่สามารถสร้างให้เกิดแผ่นดินไหวได้ แล้วทำให้แบบแยกแผ่นดินได้อะไรประมาณนี้ซึ่งผลของเขาเนี่ยทำลายล้างโลกได้เซนโงคุเคยพูดแบบนั้นนะครับผมแต่พอมาเล่นในเกม onepiece bountyrush สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือแม่งบางจ้อยเลย แม่งตีช้า แม่งแบบ skill ช้ามากนะครับผม skill ของเขามีสองอย่างนะครับผมนะก็คือเฮ้ยแกคิดจะชิงครอบครัวไปจากฉันหรือไงนะครับผมก็คือเป็นการแบบชาร์จแล้วก็ปล่อยพลังแบบเขาเรียกว่าผลแผ่นดินออกไปนะครับผมเกิดผลตัวสั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าโดนนะครับยังไม่มีตัวละครไหนที่ไม่ติดผลสั่นนะครับผมนะเท่าที่พี่เห็นนะอาจจะเป็นตัวเขาเองนะครับผมนะแล้วก็ทิ้งข้าวของแล้วใส่หัวไปซะนะครับเนื่องจากว่าท่านี้นะครับเป็นท่าที่เขาแบบตีกับโรเจอร์นะครับแต่บอกเลยนะครับแม่งสู้โรเจอร์ไม่ได้ <laughs> skill ของโรเจอร์คือชาร์จพอเราตีสวนไปเราตายฮะหนวดขาวตายเลยฮะแต่ในการ์ตูนคือปะทะกันแบบดูเดือดมากอะไรอย่างเงี้ยทำไมเองบางแบบนี้เองตีช้าดูดีเดินนะครับผมซึ่งตัวละครเนี้ยพี่บอกเลยว่ามันควรจะเก่งกว่านี้นะมันควรจะแบบระดับแบบแม่งสู้คือเอาจริงแม่งสู้โซโลยังไม่ได้เลยมั้งตอนนี้ <laughs> โซโลเดสแม่งเผื่อๆแม่งแพ้ด้วยนะครับผมแล้วก็โอ้โหพี่ยังไม่เห็นว่ามันจะชนะใครได้เลยนะจริงๆนะคือมันมีคนเล่นเก่งแหละแต่ทีเนี้ยคือคนที่เล่นเก่งแบบนั้นนะมันน้อยนะครับผมนะดังนั้นมันต้อง mass mass ไหมเพราะว่าคือคนส่วนใหญ่นะครับผมนะคือมันควรที่จะแบบจับตัวละครนี้แล้วแบบอ๋อมันคือตัวละครที่แบบโคตรเก่งเล่นดีเล่นได้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะดังนั้นตัวละครนี้ควรจะ buff เรื่องของมีกันตายนะครับผมนะแล้วก็มีในส่วนของ เอ่อ skill ที่มันเร็วกว่านี้นะผมแรงกว่านี้ด้วยนะเอออย่างน้อยมึงถึกกว่านี้ก่อนนะสำหรับตัวละครนี้นะเออนะครับผมเสียดายมากนะสำหรับอันดับหนึ่งนะครับผมดังนั้นผมพี่เชื่อนะครับว่าตัวละครนี้หลายๆคนอยากให้มันเก่งขึ้นแน่นอนครับดังนั้นถ้าพี่พูดถูกเดาถูกนะครับกดไลค์กดติดตามกันเพิ่มเลยทีเดียวนะ <laughs> นะครับผมโอเค เอาละครับผมเพื่อนๆครับก็จบไปแล้วนะสำหรับห้าอันดับเพื่อนๆถูกใจกันหรือเปล่าสำหรับห้าตัวละครนี้นะครับหรือมีตัวละครไหนที่เพื่อนๆอยากให้มันบัฟมากกว่านี้นะครับผมก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมนะเออนะครับแล้ว เอ่อหวังว่านะครับผมตัวละครอย่าง หลายๆตัวนั้นนะครับผมก็อยากให้มันกลับมาเล่นได้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับเออนะครับผมดังนั้นก็ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอยากให้พี่ทำคลิปแบบไหนอีกก็กดติดตามแล้วก็ไปคอมเมนต์กันได้นะครับผมนะพี่อ่านทุกเมนต์ตอบทุกเมนต์นะครับผมดังนั้นพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ